สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ 21 มิถุนายน 2565 พี่น้องครับเรายังคงจำเป็นต้องช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดนะครับทำได้ไม่ยากครับ อย่างแรกคือการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่กระชับกับใบหน้านะครับ ถ้าใช้หน้ากากอนามัยชั้นในหน้ากากผ้าชั้นนอกที่กระชับกับใบหน้าจะช่วยป้องกันการแพร่ระบาดได้ดีนะครับทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรนะครับและที่สำคัญครับ ฉีดวัคซีนครับให้ครบถึงเข็มกระตุ้นเข็มที่ 3 จะช่วยป้องกันการเสียชีวิตและการป่วยหนักได้จากสายพันธุ์โอมิครอนครับ วันนี้ครับเรามีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น 1,714 รายเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ 1,711 รายจากต่างประเทศ 3 รายไม่มีจากเรือนจำเลยนะครับ ทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมด 4,502,542 รายครับวันนี้เรามีผู้เสียชีวิต 21 คนนะครับและเรายังมีอีก 24,667 รายอยู่ในกระบวนการรักษาพยาบาล ซึ่งเป็นการรักษาพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาลสนาม Hospital Home Isolation 10,000 กว่ารายและในโรงพยาบาลหลัก 10,000 กว่ารายครับ ทีนี้มาดูนะครับผู้ที่เสียชีวิตทั้ง 21 คนนี้เป็นอย่างไรครับ ผู้เสียชีวิต 21 คนวันนี้เป็นชาย 10 หญิง 11 นะครับอายุตั้งแต่ 24 ปีถึง 92 ปี แล้วก็เป็นที่แน่นอนครับ ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปวันนี้เสียชีวิตมากถึง 57% ส่วนผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 60 ปีนะครับถ้าเป็นโรคเรื้อรังเสียชีวิตถึง 43% ผู้ไม่มีโรคเรื้อรังไม่มีเสียชีวิตเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางเป็นผู้เสียชีวิตทั้งหมดครับ ผู้ที่โรคที่ทำให้มีเสียชีวิตที่สำคัญนะครับคือโรคมะเร็งโรคไตโรคอ้วนหลอดเลือดสมองโรคหัวใจแล้วก็ติดเตียงครับ มาดูจังหวัดต่างๆที่มีผู้เสียชีวิตครับกรุงเทพมหานครมี3รายปริมณฑลไม่มีเลยนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี5รายภาคเหนือมี2รายภาคใต้มี2รายภาคกลางบวกภาคตะวันออกและภาคตะวันตกมี9รายด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับตัวเลขที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือผู้ที่เสียชีวิตทั้ง21คนในวันนี้ครับเป็นกลุ่มเปราะบาง ถึง21คนทั้งหมดเลยนะครับก็คือกลุ่มที่สูงอายุ มีโรคประจำตัวเรื้อรัง7กลุ่มโรคคือกลุ่มโรคที่ทำให้เกิดภูมิต้านทานต่ำต่อโควิดนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสตรีมีครรภ์ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้ที่มีกลุ่มเปราะบางพวกนี้เสียชีวิต ทั้ง21คนเลยนะครับ แล้วก็ในจำนวนที่เสียชีวิต21คนนี้นะครับ ทั้ง21คนฉีดวัคซีนไม่ครบถึงเข็มที่3เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถจะป้องกันได้ครับ โดยฉีดวัคซีนให้ครบถึงเข็มที่3นะครับอันนี้สำคัญครับ ทีนี้มาดูครับมาดูการระบาดของโรคเปรียบเทียบกับการระบาดในประเทศนะครับการระบาดของโรคยังคง ขึ้นขึ้นลงลงอย่างต่อเนื่องแต่ส่วนใหญ่แล้วจะลงนะครับจะอยู่ในขาลงครับวันนี้อยู่ในขาลง นะครับ และการเสียชีวิตจะมีไม่มากนะครับซึ่งก็ขณะนี้นะครับเมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่นๆแล้วขณะนี้เป็นสายพันธุ์โอมิครอนซึ่งมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว แต่การสูญเสียชีวิตน้อยลงเป็นอย่างมากครับมาดูนะครับเราจะเห็นว่าทั้งโลกในวันนี้ครับ มีผู้ที่ป่วยติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น 13% จาก2สัปดาห์ก่อนนะครับ แล้วก็การเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเพียง 3% จาก2สัปดาห์ก่อนนะครับจำนวนไม่มากครับนะครับ ประเทศที่มีการเสียชีวิต ไม่ใช่ครับประเทศที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงที่สุดนะครับ วันนี้เปลี่ยนมาเป็นประเทศบราซิลเป็นอันดับที่1นะครับส่วนไต้หวันลงมาเป็นอันดับที่2ครับ บราซิลนะครับมีผู้ติดเชื้อวันนี้ 51,000 กว่ารายนะครับส่วนไต้หวันอันดับที่2ครับลดลงมาครับเหลือ 35,000 กว่ารายนะครับสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับที่3ครับลดลงมาอีกเหลือ 22,000 กว่ารายเกาหลีเหนือครับลดลงมาเป็นอันดับที่5นะครับ ผู้ติดเชื้อลดลงมาเหลือเพียง 18,000 กว่ารายซึ่งลดลงมาจากเดิมเป็นจำนวนมากนะครับและก็ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ เกาหลีใต้ครับลดลงมาเป็นอันดับที่16นะครับซึ่งลดลงมาเป็นอย่างดีครับเหลือเพียง 3,500 กว่ารายนะครับส่วนประเทศไทยครับลดลงมาดีอีกนะครับเป็นอันดับที่28ลดลงมาเหลือ 1,700 กว่ารายนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับประเทศที่มีการระบาด มากก็ได้เคลื่อนตัวมาถึงอเมริกาใต้เห็นแล้วนะครับวันนี้บราซิลเป็นอันดับที่1นะครับประเทศในยุโรปครับยังเป็นประเทศที่มีการกระจุกตัวของการระบาดของผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอยู่แถบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ในเอเชียเรานะครับก็มีเหลือเพียงไม่กี่ประเทศครับมีเกาหลีเหนือไต้หวันญี่ปุ่นครับนะครับ ทีนี้มาดูครับมาดูการระบาดของประเทศไทย ของประเทศไทยเราอยู่ในขาลงเช่นเดียวกันนะครับโดยประเทศไทยเราลงอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ลงอย่างสวยงามนะครับทั้งผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่และผู้ที่เสียชีวิต นะครับแต่ระยะท้ายๆครับระยะท้ายๆของระยะนี้นะครับก็ชะลอตัวลงบ้างนะครับทีนี้มาดูกันครับว่าเรา มีการชะลอตัวเรามีการ ขาลงกันของเราเป็นอย่างไรนะครับ ในวันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเรานะครับลดจากวันก่อน 1,784 รายวันนี้ลดมา 1,714 รายจะเห็นไหมครับว่าเราลดลงอย่างค่อนข้างช้านะครับแต่การเสียชีวิตของเรานะครับอยู่ในระดับประมาณ 20 ครับนะครับคือ10กว่ารายถึง20กว่ารายเช่น วันเมื่อวานนี้18รายวันนี้21รายอยู่ประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยการแพร่ระบาดของโอมิครอนในขณะนี้นะครับเราอยู่ในขาลงและผู้ที่ติดผู้ที่เสียชีวิตครับก็ลดลงนะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับทั้งประเทศครับเหลืออยู่ประมาณ20รายเท่านั้นนะครับต่อวันครับนะครับ ที่มาดูกันต่อครับมาดูกันต่อว่าถ้าเรามาแยกแยะนะครับในระดับจังหวัดของประเทศไทยนะครับอันดับที่1เราควรจะทราบมาก่อนว่าจำนวนที่รายงานผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่ของประเทศไทยนะครับก็คือรายงานผู้ที่ติดเชื้อที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับแต่เรายังมีครับผู้ติดเชื้อนอกโรงพยาบาลซึ่งไม่ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับ ผู้ติดเชื้อเหล่านี้จะเป็นผู้ติดเชื้อที่มีอาการไม่มากนะครับก็รักษาตัวโดย Home Isolation เป็นส่วนใหญ่ครับซึ่งมีเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่แท้จริงเราจะมีการระบาดที่มากอยู่นะครับแต่ว่าพี่น้องต้องป้องกันตัวครับมาดูกันต่อครับมาดูตัวเลขตรงนี้กันครับเราจะเห็นว่าถ้ามาแยกแยะเป็นระดับจังหวัดนะครับ กรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดเดียวที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นจำนวนเป็นหลักพัน วันนี้ก็ 1,366 รายเมื่อวานนี้ 1,336 รายนะครับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ตัวเลขก็ยังเพิ่มขึ้นขึ้นลงในระดับ 1,000 ครับนะครับส่วนต่างจังหวัดอื่นๆนะครับไม่มีจังหวัดใดเลยเกิน100รายจะเห็นไหมครับว่าจำนวนจังหวัดอื่นๆนั้นน้อยกว่ามากทีเดียวนะครับถ้ามาดูกันให้ละเอียดลงไปนะครับเราจะเห็นว่าในวันนี้นะครับ ต่างจังหวัดนะครับ มีถึง30จังหวัดที่ไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เลยซึ่งตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่เห็นได้ชัดเจนมากว่าการระบาดในต่างจังหวัดได้ดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับและไม่มีจังหวัดใดเลยที่มีผู้ติดเชื้อใหม่เกิน100รายนะครับเพราะฉะนั้นจะต่างกันมากครับระหว่างกรุงเทพมหานครกับต่างจังหวัด ต่างจังหวัด ไม่มีติดเชื้อรายใหม่เกิน100รายเลยในขณะที่กรุงเทพเป็น เกิน 1,000 รายเพราะฉะนั้นต่างกันเป็น10เท่านะครับเพราะฉะนั้นมาดูกันอีกครับเราก็จะเห็นว่า ในประเทศไทยทั้งประเทศครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ 1,714 รายนี่หมายถึงผู้ติดเชื้อในโรงพยาบาลนะครับ เป็นของกรุงเทพมหานครสั้น 1,366 รายเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อเป็น 79.8% ของทั้งประเทศ ต่างจังหวัดมีประมาณ 20% นะครับแล้วก็ จะเห็นตัวเลขครับ ต่างจังหวัดจะมีผู้ติดเชื้อเพียง 345 รายในกรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อ 1,366 รายเห็นไหมครับทั้ง70 กว่าจังหวัด76 จังหวัดมีแค่300 กว่ารายนะครับเพราะฉะนั้นมาดูกันต่อครับมาดูกันต่อว่าการระบาดในกรุงเทพมหานครนี้นะครับ ซึ่งการระบาดได้ ลดลงในช่วงหลังก็ลดลงอย่างช้าๆครับลดลงครับอยู่ในขาลงเช่นเดียวกันนะครับแต่ต่างจังหวัดลดลงได้ดีมากและลงได้เร็วกว่านะครับกรุงเทพมหานครยังลงอย่างช้าๆมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างในระยะนี้จะเห็นว่าอยู่ในระดับประมาณ 1,000 กว่ารายนะครับ ก็ วันนี้ 1,366 รายแต่กรุงเทพมหานครครับมีผู้เสียชีวิตที่ลดลง นะครับลดลง ตัวเลขของกรมควบคุมโรคกับของกรุงเทพมหานครไม่ตรงกันนะครับของกรมควบคุมโรคให้3รายในวันนี้แต่กรุงเทพมหานครให้2รายแต่อย่างไรก็ตามครับ2รายที่3รายก็ใกล้เคียงกันแสดงถึงอะไรครับ แต่วันนี้นะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ 1,366 รายตัวเลขตรงกันทั้งกรุงเทพมหานครและของกรมควบคุมโรค นะครับเพราะฉะนั้น จะเห็นชัดเจนครับว่าการระบาดของกรุงเทพมหานครวันนี้ยังคงมีมากอยู่ แต่ผู้เสียชีวิตลดลงครับนะครับ แล้วก็ เรามาดูครับว่ากรุงเทพมหานครเราได้มีการฉีดวัคซีนนะครับกรุงเทพมหานครมีการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนถึง เข็มที่3นะครับ 67.2% เข็มที่ 4 18.84% เห็นไหมครับถึงแม้ฉีดวัคซีนถึงเข็มที่3เข็มที่4ระดับนี้นะครับก็ยังไม่สามารถจะป้องกันการระบาดได้ เพราะฉะนั้นการป้องกันการระบาดที่สำคัญก็คือ มาตรการ U นะครับ U แรกครับ U แรกคือ Universal Prevention นะครับคือการป้องกัน การระบาดป้องกันการติดเชื้อโดยทุกคนต้อง นึกเสมือนว่ามีการติดเชื้ออยู่ทุกที่ต้องป้องกันอยู่ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นไปที่ใดท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆครับนะครับโดยเฉพาะยิ่งกรุงเทพมหานครซึ่งแตกต่างจากต่างจังหวัดเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเห็นภาพแล้วไหมครับว่าการระบาดของประเทศเราอยู่ในขาลงก็จริงครับแต่กรุงเทพมหานครยังมีการระบาดมากอยู่จำเป็นครับ ที่พี่น้องต้องช่วยกันนะครับถึงแม้ว่ากรุงเทพมหานครจะฉีดวัคซีนได้มากที่สุดในประเทศแต่ว่ายังคงมีการระบาดได้ซึ่งแสดงเห็นชัดเจนครับ ว่าวัคซีนสามารถป้องกันการเสียชีวิตได้แต่ยังไม่สามารถป้องกันการแพร่ระบาดได้นะครับ สามารถจะมีการระบาดได้ถึงแม้ฉีดวัคซีนถึงเข็มที่3เข็มที่4แล้วก็ตามนะครับ ที่มาดูต่อครับ ขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ เตือนปรับระดับเตือนภัยของโควิดนะครับเป็นระดับ2ลดลงมา1ระดับแล้วนะครับเป็นระดับที่2นะครับซึ่งระดับที่2ก็คือ การเฝ้าระวังคัดกรองครับใช้ภาษาอังกฤษว่า alert นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้นะครับเราดีขึ้นครับกำลังจะผ่อนคลายอีกเยอะในเดือนหน้านะครับประชาชนครับปฏิบัติตัวอย่างไรครับ ประชาชนต้องปฏิบัติตัวโดย ผู้ที่ได้รับวัคซีน นะครับไม่ครบตามเกณฑ์หรือผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางคือกลุ่มผู้สูงอายุผู้โรคประจำตัวเรื้อรัง7กลุ่มโรคที่ทำให้เกิดภูมิต้านทานต่อโควิดด้อยลงไปนะครับ โดยทั้งสตรีมีครรภ์นะครับ แล้วทั้งหมดนี้ครับ แนะนำว่างดเข้าสถานบันเทิงนะครับเลี่ยงเข้าสถานที่แออัดแล้วก็เลี่ยงร่วมกิจกรรมรวมกลุ่มจำนวนมากนะครับ แล้วก็ฉีดวัคซีนซะให้ครบนะครับ แล้วก็ประชาชนทั่วไปครับปฏิบัติตามมาตรการ 2U นะครับ Universal Prevention และ Universal Vaccination นะครับ เพราะฉะนั้นครับนะครับในขณะนี้เนี่ย บ้านเรายังจำเป็นครับ ประชาพี่น้องครับช่วยกันฉีดวัคซีนให้เพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งถึงเข็มที่3นะครับ การฉีดวัคซีน เรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตาม คำแนะนำของอนุกรรมการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคได้แนะนำว่าพี่น้องครับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับควรฉีดวัคซีนเข็มที่อย่างน้อยเข็มที่3นะครับ เข็มกระตุ้นเข็มที่3อย่างน้อย3เข็มเป็นพื้นฐานครับนะครับเพราะว่า ฉีด3เข็มแล้วจะสามารถป้องกันการเสียชีวิตและการเจ็บหนักได้ยาวนานนะครับยาวนานเท่าไหร่นะครับ จะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าควรจะฉีดซ้ำอีกทีหนึ่งเมื่อไหร่นะครับ แต่ขณะนี้ยังพอครับยังยาวนานพออย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า6เดือนนะครับ ส่วนการฉีดวัคซีนหลังเข็มที่3นะครับทำได้ครับทำได้ทุก4เดือนในกลุ่มที่ จะระวังไม่ให้มีการติดเชื้อนะครับเพราะว่า วัคซีนจะเสื่อมฤทธิ์จากการ ติดเชื้อใช้เวลา4เดือนนะครับหมายความว่าถ้าฉีดหลังจาก4เดือนไปแล้วสามารถจะติดเชื้อได้แต่ในระยะที่4เดือนนี้จะไม่ติดเชื้อนะครับแต่เป้าหมายของวัคซีนจริงๆคือป้องกันการเสียชีวิตและการเป็นเจ็บหนักนะครับส่วนการป้องกันการติดเชื้อมักจะทำในบุคคลที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับเช่นกลุ่มผู้ที่สูงอายุสตรีมีครรภ์หรือกลุ่มที่มีโรคประจำตัว7กลุ่มโรคอย่างที่กล่าวแล้วนะครับซึ่งป้องกันไม่ให้ติดเลยนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มบุคลากรทางสาธารณสุขครับซึ่งป้องกันไม่ให้ติดไม่ให้ไปแพร่ระบาดสู่คนอื่นนะครับส่วนประชาชนทั่วไปครับถามว่าจำเป็นไหมยังไม่จำเป็นนะครับแต่ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะฉีดได้นะครับแล้วก็ตามความสมัครใจครับหรือตามคำแนะนำของแพทย์หรือบางท่านนะครับที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศบางประเทศที่ต้องการ ก็ต้องฉีดก็ฉีดได้ครับนะครับ แล้วก็ สำหรับเด็กโตนะครับต้องฉีดวัคซีนกระตุ้นถึงเข็มที่3นะครับเด็กเล็กก็ฉีดแค่2เข็มก็พอนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับ ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อก็ยังเปิดรับผู้ที่ต้องการจะฉีดวัคซีนเข็มที่4นะครับ แล้วก็ ทาง กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับได้เปิดบริการครับบริการตรวจโควิดด้วย RT-PCR นะครับถ้าพี่น้องคนไหนต้องการอยากรับการยืนยันนะครับท่านไปสามารถทำได้ครับโดยราคา ไม่แพงด้วยนะครับที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่าตรวจเพียง900บาทนะครับตรวจตั้งแต่9โมงถึงเที่ยงครับที่นนทบุรีนะครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นนทบุรีครับนะครับ เพราะฉะนั้น ขณะนี้นะครับเราก็ทราบแล้วนะครับว่า เราอยู่ใน สถานการณ์ที่ สถานการณ์การเตือนภัยที่ระดับ2ลดลงมาแล้วแต่พี่น้องยังต้องระวังอยู่นะครับ แล้วก็โรคฝีดาษลิงครับโรคฝีดาษลิงขณะนี้ก็ยังมีการเพิ่มจำนวนผู้ที่ติดเชื้อโรคนี้ในโลกแต่เพิ่มอย่างช้าๆนะครับโดยวันที่19มิถุนายนมี 2,549 รายนะครับ ในประเทศไทยยังไม่มีรายงานพบผู้ติดเชื้อนี้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่มีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นบ้านเรานะครับยังคงเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็สามารถที่จะสรุปเหตุการณ์ของ COVID-19 ในวันนี้ได้ว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับและผู้เสียชีวิตของประเทศไทยนะครับ วันนี้ยังคงอยู่ในระดับใกล้เคียงกับวันก่อนแต่ดีกว่าวันก่อนๆครับแล้วก็กำลังลดลงอย่างต่อเนื่องโดยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงจาก 1,784 รายนะครับลงมา 1,714 รายนะครับนี่ทั้งประเทศนะครับ ผู้เสียชีวิตเพิ่มจาก 18 รายเป็น 21 รายก็ใกล้เคียงกันนะครับ โดยตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ บอกถึงผู้ติดเชื้อในโรงพยาบาล แต่การติดเชื้อนอกโรงพยาบาลซึ่งเป็นผู้ที่มีอาการน้อยมีเป็นจำนวนมากครับสายพันธุ์โอมิครอนที่ระบาดขณะนี้มีการติดต่อที่ง่ายกว่าก่อนแม้จะมีผู้ติดเชื้อ COVID-19 ครั้งก่อนๆนะครับติดไปแล้วก็จะสามารถเป็นซ้ำได้นะครับ ฉีดวัคซีนครบก็มีโอกาสติดใหม่ได้อีกดังนั้นพี่น้องยังคงประมาทไม่ได้นะครับแล้วก็มีความจำเป็นครับที่ผู้สูงอายุและผู้มีโรคเรื้อรัง ที่ทำให้มีภูมิต้านทานต่ำควรฉีดวัคซีนให้ครบถึงเข็มกระตุ้นเข็มที่3เป็นอย่างน้อยนะครับ จึงจะป้องกันการเสียชีวิตได้นะครับ การระบาดของโรคครับมีสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับยังคงแกว่งตัวขึ้นขึ้นลงลงซึ่งขณะนี้ทางซีกโลกตะวันออกดีขึ้นมีการระบาดมากขึ้นที่อเมริกาใต้นะครับโดยวันนี้ครับบราซิลเป็นอันดับที่1โดยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 51,000 กว่ารายไต้หวันอันดับ2ครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงมาเป็น 35,000 กว่ารายสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับที่3ครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ระดับ 22,000 กว่ารายครับเกาหลีเหนือลงมาครับเป็นอันดับที่5มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงมาเหลือเพียง 18,000 กว่ารายนะครับเกาหลีใต้ลงมาเป็นอันดับที่18ครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงมาเหลือ 3,000 กว่ารายนะครับส่วนประเทศไทยลงมาเป็นอันดับที่28มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 1,700 กว่ารายครับ การระบาดยังคงมีต่อเนื่อง เพราะการกลายพันธุ์ของโอไมครอนระยะหลังสามารถแพร่ระบาดได้รวดเร็วนะครับเป็นซ้ำได้มากกว่าจึงมีการระบาดมากขึ้นด้วยสายพันธุ์กลายพันธุ์ระยะหลังเช่น BA4 BA5 สามารถที่ ระบาดแทนที่สายพันธุ์เดิมนะครับ การระบาดของประเทศไทยอยู่ในขาลงครับทั้งผู้ติดเชื้อรายใหม่และผู้เสียชีวิต ในระยะนี้นะครับจะลดลงช้าความรุนแรงของโรคลดลงเป็นอย่างมากครับ ผู้เสียชีวิตลดลงมาอยู่ระดับแค่ 10-20 รายเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าฉีดวัคซีนให้ครบถึงเข็มที่ 3 ก็จะป้องกันการเสียชีวิตได้เป็นอย่างมากเพราะผู้เสียชีวิตแต่ละวันนะครับฉีดวัคซีนไม่ครบเข็มที่ 3 เป็นส่วนใหญ่ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่อาการไม่มากรักษาตัวนอกโรงพยาบาลซึ่งวันนี้ครับผู้รักษาตัวในโรงพยาบาลทั้งประเทศลดลงเหลือเพียง 1,714 รายนะครับการระบาดรายจังหวัดของประเทศมีมากที่สุดที่กรุงเทพมหานครโดยเป็นจังหวัดเดียวที่มีมากที่สุดและสูงห่างจากจังหวัดอื่นๆของประเทศโดยวันนี้ครับกรุงเทพมหานครมียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ 1,366 รายในขณะที่มีการลดลงอย่างช้าๆถ้าเปรียบเทียบกับจังหวัดอื่นทั่วประเทศนะครับเราพบว่ากรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อรายใหม่มีมากครับมากถึง 79.8% ของทั้งประเทศในขณะที่ในจังหวัดอื่นทั่วประเทศไม่มีจังหวัดใดเลยที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เกิน100ราย และก็มีมากถึง30จังหวัดในวันนี้นะครับที่ไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เลยนะครับต่างจังหวัดมีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งสิ้น345รายซึ่งนับว่าเป็นจำนวนที่ต่ำมากสำหรับประเทศไทยดังนั้นพี่น้องที่กรุงเทพมหานครครับต้องช่วยกันให้มากขึ้นเพราะกรุงเทพมหานครมีผู้คนอยู่หนาแน่นกว่าจังหวัดอื่นๆการระบาดของโอมิครอนจึงสามารถติดต่อได้ง่ายมากแม้กรุงเทพมหานครจะฉีดวัคซีนเข็มที่3ได้ถึง 67% เข็มที่4ได้ถึง 18.8% นะครับแต่ก็ยังดีครับผู้เสียชีวิตกรุงเทพมหานครมีเพียง2รายเท่านั้นแสดงว่าการฉีดวัคซีนเข็มที่3ป้องกันการเสียชีวิตได้แต่ไม่ป้องกันการระบาด การป้องกันการระบาดจึงต้องใช้มาตรการ Universal Prevention และ COVID Free Setting นะครับขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ปรับระดับการแจ้งเตือนภัยของ COVID-19 เป็นระดับ2นะครับคือระดับเร่งเฝ้าระวังคัดกรองครับเรียกภาษาอังกฤษว่า alert นะครับมีความจำเป็นที่กลุ่มเปราะบางนะครับคือผู้สูงอายุโรคประจำตัว7กลุ่มโรคที่ทำให้มีภูมิต้านทานต่อโควิดต่ำรวมทั้งถึงสตรีมีครรภ์นะครับบุคคลเหล่านี้งดเข้าสถานบันเทิงเลี่ยงเข้าสถานที่แออัดและเลี่ยงร่วมกิจกรรมรวมกลุ่มเป็นจำนวนมากนะครับโดยขณะที่ประชาชนทั่วไป ควรปฏิบัติตามมาตรการ 2U Universal Prevention และ Universal Vaccination นะครับ สำหรับโรคฝีดาษวานรยังคงมีการเพิ่มขึ้นทั่วโลกอย่างช้าๆโดยเมื่อ 19 มิถุนายนนี้นะครับมีรายงานผู้ติดเชื้อโรคฝีดาษวานรเพิ่มเป็น 2,549 รายและยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตประเทศไทยยังคงไม่พบผู้ติดเชื้อนี้นะครับและคงมีเฝ้าระวังอย่างเต็มที่ ขอเน้นย้ำครับเรื่องการฉีดวัคซีนของพี่น้องในประเทศจากอนุกรรมการส่งเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับ ได้ให้ความเห็นว่าประชาชนควรฉีดวัคซีนรวมเข็มกระตุ้นอย่างน้อย 3 เข็มเป็นพื้นฐาน การฉีดหลังเข็มที่ 3 ทำได้ครับทุก 4 เดือน โดยเฉพาะกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการติดโรค covid-19 ซึ่งจะเกิดอันตรายหรือแพร่ระบาดสู่คนอื่นได้ง่ายนะครับ ซึ่งได้แก่กลุ่มเปราะบางและบุคลากรสาธารณสุข เพราะการป้องกันการติดต่อจากวัคซีน นะครับจะลดลงทุก 4 เดือนนะครับ อย่าลืมนะครับ วัคซีนป้องกันการติดต่อได้แต่ลดลงทุก 4 เดือน แต่วัคซีนส่วนใหญ่แล้วเราต้องการที่จะให้ลดการเสียชีวิตและการป่วยหนักนะครับ การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่ 3 จะป้องกันการเสียชีวิตและป่วยหนักได้นาน ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการฉีดซ้ำเมื่อไหร่ก็จะมีการแจ้งให้ทราบนะครับ สำหรับประชาชนทั่วไปครับที่ต้องการจะฉีดหลังเข็มที่ 3 ทำได้ครับตามความสมัครใจและตามแพทย์แนะนำเช่นอาจจะมีบางคนที่ต้องการเดินทางไปต่างประเทศซึ่งบางประเทศนั้นต้องการการฉีดวัคซีนเพิ่มนะครับ ส่วนเด็กเล็กครับยังคงฉีด2เข็มเด็กโตก็ฉีดได้ถึงกระตุ้นเข็มที่3ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับทุกคนช่วยกันป้องกัน covid-19 ช่วยกันฉีดวัคซีนให้ครบให้เต็มที่ถึงเข็มที่3นะครับติดตามกันต่อไปจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ